มึงก็ได้เยอะ เหี้ย อ๋อ
เฮ้ยตัวละครใหม่
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะน่ะ กำไร
ดูมัน
กำไร
เอาเหี้ยแล้วมากำไรไม่มีกำไรด้วยแล้ว
เรมูรุใช้เงินของหมู่บ้านเทมเพรสหมดแล้ว ใครเนี่ยตัวละครจากเรื่องอะไรวะ
ดาบแค่อสูร
ฮงไกสตาร์เร็วไอ้สัส
เบนเท
ฮองไกแบทเทิลหรือเปล่า
ฮะ
ฮองไกแบทเทิล
ฮงไก แบทเทิลเหี้ยสัตว์ดองไก่แบทเทิล
ดองไก่
ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่ด็อกคานอันนี้ดองไก่
กูอย่าดิกูได้มุมแล้ว นี่
เฮ้ยเกย์ไอ้เหี้ยเกย์
เฮ้ย
บิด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 
เอ้ยโดนเอาแล้ว ไม่จริงเอาถึงหมื่นไหมล่ะ เขาพูด
ตัวที่ไหนอะ
ไม่ได้แล้วโอเค
เอาถึงหมื่นดิเหี้ยอยากรู้อ่ะ แบบสลับกันกดทีละเหี้ยใครถึง10,000ก็ต้องรับเลยเอาไหมอ่ะผู้ชายพอไหมพวกมึง
เหี้ยประมูลเนี่ยสัตว์
กูเสียเลยกูกลัวมันเหลี่ยมกูแล้วมันหยุดที่กูเอาอ่ะ กูไม่กล้ากดแล้วกูกลัวแล้ว
9 วิ 10 วิ 9 วิ 10 วิ 9 วิ 10 วิ
เรียบร้อย
6 5 4
ผมเบียร์เอาเหรอ
3 2 1
ถ้าไม่ได้เงินหมื่นนี้ไม่ก็ซวยเลย
เพื่ออะไร
เตียงนอน
200 200
โอ้ย12,000
อุ้ย12,000แม่งวันของบีมไอ้เหี้ยวันของบีม
กูจะฟ้องจีม
เป็นฟอร์จีม
วันของบีมจริงๆเหรอวันนี้
ไอสัตว์20,000
กำไร10,000เลยนะเว้ย
เป็นที่อะไรกันสองคนไอ้เหี้ย
แดนจะกีแดนยา
อะไรมึงรวยกูแล้วอย่ามาพูดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่คุยกับคนรวยพอเถอะพวกมึงจะเล่นอะไรเยอะขนาดนั้นกูรู้ว่าพวกมึงรวยมึงก็หยุดให้กูบ้าง
มันก็รวย
เอามึงเอาดิมึงก็ดิ
กูไม่เอาแล้ว
กูขอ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 
ไม่กูไม่
ไอ้เกิน4,000กูขอ
ไม่4,000มันรวยแล้วอย่ามาใกล้กู
รวยเหี้ยไอ้สัตว์
บัก30,000เด้อ
กู34,000เองเนี่ย
34,000เหี้ยอะไรกู4,000นี้
มึง40,000มึงอย่ามา
เหี้ยไอ้สัตว์กู4,000เฮ้ย
มึงเอาไป
ขอเถอะ
กูให้
ขอเถอะ
กูล้อเล่นกูไอ้สัตว์
ขอเถอะ
อ๋อ
ขอเถอะเอ้ยไอ้เหี้ยกองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทีวีเสีย
4 บาท
อาจจะมีเงินหมื่นตกอยู่ก็ได้
ไอ้มิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีท
2
มันจะบิดจากเพื่อนผมที่
124 18
ขาดทุนเลยสัตว์
ไอ้สัตว์ขาดทุนไอ้เหี้ย
ตัวทุกคนเจ็ด
ไอ้เหี้ยเงินกู ไอ้เหี้ย ไอ้สัส1,700กู
เรียบร้อย
1,700กู
แม่งยิ่งกว่าเจ๊ง
ออกเกมไอ้สัสออกเกม
เฮ้ยคอนเทนเนอร์ว่ะ
เฮ้ยขอนะขอนะ ขอหนึ่งนะขอนะ
กูให้แต่คนอื่นไม่รู้ว่าให้มึงไหมกูไม่รู้
เอา
ไหนๆมันไม่ให้
เอา
อีกสองคนไม่รู้ให้มึงไหม
เอา
บักเอิร์ธกับบักบีมหน้าเลือดไม่ให้มึงง่ายๆหรอกเอ้ยมันให้
ไม่ยอมมันก็ไปปั่นอีกรอบอ่ะ
ไปได้ไงวะสองคนนี้ปกติเฮี้ยเอ้ยปกติดีแต่
มันไม่มีกูไง
เฮ้ย
8,000
เฮ้ยมันกลับมารวยแล้วแย่แล้ว
งั้นหลังจากนี้ไม่มีคำว่ามิตรสหาย
ได้เลยเพื่อน
พูดกี่รอบแล้ว
ได้เลยไอชิรวิทย์
เอาโดมันกลับมา
วัดกันไปเลย
มา
กูยอมหมดตูดแล้ววันเนี้ย
8,000เลย
มาดิเหี้ยเอากล่องไปประมูล
มึงคิดว่า9,000ที่กูให้มึงไปมันมีคำว่ามิตรสหายวะ
กล้องมหาศาล
โอ้โหกล้อง เสียงเหี้ย
เออดิวกู
กด5 ครั้งกูหยุด1 2 3 4 5พอ
โอ้ยกูบักอีกแล้ว
ต่อไปเหี้ยโดนัทกูถ่ายรูปมึงได้มึงโคตรซิกมาเลยวะ
ขึ้นมาดิ
3,000เลยพวกมึงเล่นกับตู้อะไรแบบนี้3,000เลย
โคตรบ้าไอ้เหี้ย
เลือดเอา Roblox ซิกมา
ไม่มีอะไรแพงๆเลยไม่เอาหรอก
เอ้า
เฮ้ย
คอนเทนเนอร์
กูยอมไม่ได้ด้วยศักดิ์ศรี
มึงจะเอาก็มึง
เสียหน้า
มึงจะเอามึงก็เข้ามา
ขาดทุนดีกว่าเสียหน้าโว้ย
มึงจะเอามึงก็เข้ามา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 
มาดิไอ้เหี้ยอยากเสียเงินหมื่น
เอามึงก็เข้ามาจะเอามึงก็เข้ามา
อยากขาดทุนว่ะไอ้เหี้ยจัดให้มันหน่อยดิ
จะเอามึงก็เข้ามาไอ้ดูกันชัย มึงจะน้องไร้รูปผม
น้องไอ้หรือเปล่ามึงอะ
น้องไอ
เออ
เอ้า
เอ้าไปบุหรี่เขาอีก
เอ้า
ไปจะพวกมึงมีเงินแล้วมึงเสนอมา
เออมึงมีเงินแล้วมึงเสนอ
กดอยู่เนี่ย
มีเงินแล้วมึงก็เสนอมามีเงินแล้วมึงก็เสนอมามีเงินแล้วมึงก็เสนอมา
ชิบหายละ ชิบหายละ
ประมูลโหดมันโกดหี
ชิบหายละ
บูโถดโอ้ยเบือนแล้ว
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
กูได้โง่ กูได้ว่ะ
เอา
อยากเสียเงินหมื่นว่ะไอ้สัตว์
น่า
มาดิเหี้ย
ตีนโต
รถสปอร์ตรถสปอร์ต
อีวี
อุ้ยอุ้ยเงินหมื่นบีม
อุ้ยเจสี่
กูกำไรหมื่น
บีมก็อะไร12,000ไอ้เหี้ย
กำไร9,000ด้วย
บีมกูขนลุกจริงบีมไอ้เหี้ยมึงได้กำไร
เยอะกำไร3,000นะซ่า
ลบเลยเหี้ย ขาดทุนเลยบอกแล้วอยากขาดทุน
โอ้ยบอกบีมเอ้ยบอกอุปกรณ์การเกษตร
การเกษตร
ไอ้สัตว์
ตอบ
บอกคุย
เอา ด่ามาทำไมด่ามาทำไม คนด่าเขาทำไม
มึงนี่มันอุปกรณ์การเกษตรจริงๆเดี๋ยวกูมาเว้ย
เสียงเหี้ยอะไรคนนั้น
คอย
เสียง
เหี้ยอะไร
กูขัดกูฟาดหน้า
ว่าเชี่ยเลย
กูจะเอาทุกตู้คอนเทนเนอร์อะกูบอกเลย
เปียบ
เอาดิมึงวะ
ว้า เอาทุกตู้คอนเทนเนอร์
มาเลย
เอาทุกตู้คอนเทนเนอร์
มามึง
มึงพูดงี้
มา
ระเบิดเปล่า
มึงเป็น
มา
โอ้
ศัตรูกับสมบัติ
ระเบิดหรือเปล่า
สุดยอด
ด้วย
สุดยอดพี่แก
มึงก็มาต่อดิ
อุ้ยอะไรน่ะ
หืมเสียงเหี้ยวะ
เครื่องขูดเงินปะ
ไม่เครื่อง
ผมพิสูจน์
เตาปิ้ง
ผมมีสูตรกันดั้ม
กี่พันอ่ะ ใครขาย
RX
เตาปิ้งบาร์บีคิว
อี
น่าจะ2,000นะ
จะเอาให้เหลือ500มันบักแดน
บ้ากูเคยเหลือแค่200นะเว้ยเฮ้ยแม่งใครยึดกดวะเหี้ย ของกูมันจะเป็นขนมปังที่บาร์บีคิวจะเป็นของกู
มึงไม่ได้เอาไปใช้มึงเอาไปขายควาย
เอ้ากูจะไปขายต่อให้มึงนั่นแหละ
ไม่
เรารวยจังวะ เหี้ยโอนเข้าเงินเข้าโอนเข้าบัญชีธนาคารได้พวกกูจะคงนั่งฟาร์มจนเช้าไอ้เหี้ย
เอา
ชิบหายใครอะ
เอา
โบเคนอายุโอเค
ว่ายังไง
ทีเฮดตนโต
เอา
เอ้า
ใครกล้าสู้ต่อเปล่าเอาดี
โอ้ยมันสู้
เอาดีโบเคน
มันสู้โบเคนอายุโอเค
เฮ้ย บีมสู้บีมสู้ตายบีมบอกวันนี้บีมจะเหลือ 500
เฮ้ย อีฟสไตล์
ฮ่า
12,000อะไรไอ้สัตว์
สู้ไม่สู้วะ
ไม่สู้ทีเงินกูหมดแล้วไอ้เหี้ยเงินกูไม่พอ
เอา
yes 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 yes
รอฟังเสียงแต้วแนวแนว
ไม่มีเก็บนี่ต้องเย่ดิ
เหี้ยเหี้ยอะไรแต้วแนวแนวหลายรอบแล้วใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ย่อยยับ
กูนอนฟังอยู่แม่ง
เออเดี๋ยว
เอาดิ
นอน
เดี๋ยว2คนที่แข่งกันอยู่เอ้ยจะเป็นพี่เอิร์ธปิดไปนะครับ
ปิดประมูลปิดประมูลปิดประมูล
15,050 บาท
โอเค
เป็นของโบเคน
โอเคได้อะไรเนาะ
เราประมูลแพงขนาดนี้มันต้องของดีสิวะ
อะไรนะ
คุณไม่เห็นมันขายอะไรเลยวะ
เออมันดูราคาของอยู่
ไม่มีอะไรแพงๆเลยเฮ้ย
เดินวนอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอา
มันอยากเสียเงินไอ้เหี้ยเนี่ย
แสดง
ยืน
โอ้ยดื้อเนาะไม่อยากเสียเงินจริง
ว่าขาย คุณไม่กดขายดูก่อนนะเผื่อมีของประมูล
ไม่ทันแล้วอะ
โคตรดื้อไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรสัตว์
หายไปกับตา
กำไร0 ดอลกูเบื่อลูกมิสเตอร์บีสว่ะแม่งประมูลเล่นแล้วไม่เอา
มิสเตอร์บีส
มิสเตอร์นิก
มึงใช่ไหมเป็นคนที่ซื้อดินสอในซันลาซาด้า
หาคุย
I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye.